อันนี้ครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีนะครับพี่น้อง ชาว YouTube นะครับสวัสดีพี่น้องชมรมคนมักเครื่องเสียงกลางแจ้ง สวัสดีพี่น้องชาว เอฟ ซี ทางฝั่งลาวนะครับสวัสดีไปทาง พี่น้องผู้ที่มีใจรักในด้านของเสียงเพลงนะครับเสียงลำนะครับ อันนี้ครับผมวันนี้นะครับก็เจอเจอกันเช่นเคยนะครับผมทางช่อง ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ อ่าเป็นช่องที่ แนะนำหรือว่าแนะแนวนะครับความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับ power amp ต่างๆนะครับผม เกี่ยวกับกำลังขับกำลังวัตต์นะครับความรู้พอสังเขปนะครับเกี่ยวกับพี่น้องอ่ามือใหม่เฮานะครับที่เล่นเครื่องเสียงนะครับพี่น้องครับ ก็มีสลับสับเปลี่ยนกันไปแน่นะครับผมบ่ว่าสิเป็นให้ความรู้ทางด้าน power amp นะครับหรือว่า หา power amp นะครับมือสองสภาพดีๆสภาพงามๆนะครับสวยๆนะครับมา ขายพี่น้องเฮานะครับในราคาที่พี่น้องเฮานะครับจับต้องได้นะครับ มื้อนี้ก็คือเก่านะครับเช่นเดิมนะครับเหมือนเคยครับมื้อนี้มี power amp นะครับมือสองนะครับนั่นก็คือ power amp จากค่าย Sae นะครับผม pxm สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับผมถือว่าสภาพอ่ายังสวยนะครับพี่น้องครับสภาพยังสวยครับเบิ่งรูปลักษณะครับทั้งหลังพี่น้อง ถือว่า ยังถือว่าเกือบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับเกือบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสติกเกอร์ที่เพิ่นติดให้มานะครับก็ยังอยู่นะครับบ่ทันได้ฉีกขาดนะครับพี่น้องครับ พวกกล่องพวกอิหยังนี่ก็ถือว่ายังเหลือครบนะครับพี่น้องครับพี่น้องใดที่ สนจิตสนใจนะครับอยากได้ไปใส่นะครับผมก็สามารถนะครับ ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ได้ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับหรือว่าติดต่อมาทางเฟซกะที่เฟซคมเศร้านะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับพี่น้องครับ อยากได้ power amp ตัวใดนะครับผมสามารถแนะนำมาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมผมก็สิหาให้พี่น้องเฮานะครับในราคาที่เป็นกันเองนะครับราคาที่พี่น้องเฮาเอื้อมถึงได้นะครับ pxm สิบ ตัวนี้ครับพี่น้องครับอ่า ราคาปกติสิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับนี่คือราคามือแรกครับอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เป็น power คาดดีนะครับคาดดีบวกนะครับพี่น้องครับ เป็น power คาดดีครับกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับคูณสองที่แปดโอห์มนะครับพี่น้องกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์คูณสองที่แปดโอห์ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์คูณสองอยู่ที่สี่โอห์มครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสองอยู่ที่สองโอห์มครับพี่น้อง สิบแปด นิ้วนะครับข้างละสองถึงสามดอกอิ่มๆนะครับสำหรับ power amp ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียงกลางแหลมพี่น้องครับหูละสี่ดอกสิบสองนิ้วครับได้สบายๆเลยนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับสามารถใส่งานได้หลากหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นขับเบสก็ให้ความ แน่นนะครับ ให้ความแน่นความ อ่านิ่มนวลนะครับถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับพี่น้องครับใส่กันหลายนะครับถือว่าเป็น power amp ยอดนิยมก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ ก็เขาเห็นเห็นหลายๆนะครับอยู่หลายๆวงที่เพิ่นใส่กันครับทางอุบลสายันซาวจังซี่นะครับพี่น้องขออภัยนะครับที่เอ่ยชื่อนะครับ และกระทั่งคอนเสิร์ตที่ใหญ่นี่ก็ก็เห็นกันหลายนะครับพี่น้องครับสำหรับ Sae นะครับ pxm สิบ นะครับพี่น้องครับ อ่า Sae Audio นะครับผมเพิ่นพัฒนาการผลิตนะครับคาดีแบบโมดุลนะครับเพื่อให้ได้แท่นเครื่องที่เบานะครับมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ความอ่าเขาเอิ้นว่าการกินไฟนี่บ่หลายครับมันเป็นระบบ switching ครับพี่น้องครับขนาดไฟตกหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสามารถนะครับ สามารถยังเล่นได้นะครับแล้วก็ยังให้น้ำเสียงที่เกือบมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็น power amp อ่าบางรุ่นนะครับที่เป็นระบบหม้อแปลง นะครับผมสิอ่าไฟตกนี่อ่าน้ำเสียงอาจสีบ่ สีบ่อิ่มสีบ่สีบ่สมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่สามารถ ทั้งที่ไฟตกนี่ครับก็สามารถเล่นได้นะครับพี่น้องครับยังให้น้ำเสียงที่ความพึงพอใจอยู่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนจิตสนใจนะครับอยากได้ นะครับสำหรับเจ้าตัว Sae นะครับ pxm สิบ ตัวนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับพี่น้องครับกล่องยังกล่องยังครบครับพี่น้องครับสภาพยังสวยนะครับ แถบอ่าสีบ่มีริ้วรอยเลยนะครับผมสำหรับแอมตัวนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะสำหรับแอมตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นแอมอ่ายอดนิยมที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับพี่น้องครับ ซื้อง่ายขายคล่องอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับพี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจนะครับกับอ่า Power Amp P pxm สิบ นะครับจากค่าย Sae นะครับพี่น้องครับก็สามารถติดต่อนะครับทางผมได้เด้อนะครับช่องลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับ หลากหลายนะครับหลากหลายแอมนะครับหลากหลายตัวที่พี่น้องแนะนำมานะครับว่าให้รีวิวให้แน่นะครับผมก็ อ่าสิพยายามนะครับหาเก็บความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆเป็นความรู้พื้นฐานแก่พี่น้องอ่าเครื่องเสียงที่เรียนใหม่เฮานะครับผมสำหรับอาจารย์ท่านใดนะครับที่เพิ่นมีความรู้หลายแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับมาแสดงความคิดเห็น อ่าถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับพี่กับน้องเฮาก็แล้วกันเด้อนะครับผมว่าอ่าแอมตัวนี้ดีบ่นะครับแอมตัวนี้เป็นตาใส่บ่ครับอันนั้นดีบ่ครับอันนี้ดีบ่นะครับผมถือว่า อ่าเป็นการให้ความรู้กับพี่น้องเครื่องเสียงอ่ามือใหม่เฮานะครับพี่น้องครับแต่ว่าส่วนตัวนี้นี่ผมรับประกันแท้แน่นอนครับผมตัวผมเองก็ใส่คือกันนะครับ Sae นะครับ pxm สิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแอมที่อ่า มากความสามารถอีกตัวหนึ่งนะครับกลางก็ได้แหลมก็ได้นะครับเบสก็ดีนะครับพี่น้องครับ สภาพตัวนี้ยังสวยผู้ใดได้ไปนี่ก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องครับ ช่วงวันหนึ่งหันผมก็นะครับส่ง power amp นะครับเป็นเอ่อ Pro Eurotech เอ็ม บี แปดสองศูนย์ศูนย์นะครับให้พี่ทางอ่าภาคใต้นะครับ แต่ว่าเกิดอ่าปัญหาในด้านการขนส่งนะครับในด้านการขนส่ง ทำให้อ่า power amp นี่ไปฮอดพุ่นแล้วบ่ปกติครับพี่น้องครับขนาดแพ็คไปดีๆนะครับกล่อง กล่องเนี่ยก็ยุบนะครับดาก power amp ก็เบี้ยวนะครับพี่น้องพัดลมบ่ทำงานตัวนึงนะครับแต่สภาพแอมนี่ ข้างแต่สภาพแอมนะครับการดังอีหยังปกตินะครับพี่น้อง แล้วก็เพิ่นเพิ่นก็ ใจผมอยากให้ส่งคืนนะครับหลักสิโอนเงินให้ไอ้คืนเคลมของลูกค้านะครับทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากได้อยู่นะครับ ผมก็ซอยค่าซ่อมให้เพิ่นไปนะครับซ่อมพัดลมไปนะครับแล้วก็ดึงดึงดากของแอมนะครับอ่าให้มัน ถึงสิบ่ปกติเต็มร้อยนะครับเพิ่นก็สิพยายามดึงให้มันได้นะครับผมซอยเพิ่นไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแอมตัวนั้นขายไป หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับขาดทุนครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับซื้อใจนะครับลูกค้าเฮานะครับ อ่าเสียดายนะครับเสียดายเงินเพิ่นก็ส่วนสิหาได้แต่ละบาทนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นไว้ใจเฮานะครับเพิ่นก็จังอ่าซื้อนำเฮานะครับพี่น้อง อ่าแล้วก็เป็น Sae นะครับที่ส่งไปสองตัวที่หลังครับบ่มีปัญหานะครับถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับลูกค้าโทรมาบอกแล้วแจ้งแล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่านะครับสำหรับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมที่นะครับสนจิตสนใจนะครับก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ หรือว่าพี่น้องนะครับเอ่อยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากในกันแล้วกันครับกดติดตามทางช่องลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานเฮานะครับได้ผลิตคลิปดีๆนะครับผมให้พี่ให้น้องเฮานะครับได้ เบิ่งได้ฟังนำกันพอเป็นความรู้พอสังเขปนะครับพี่น้องครับถือว่าช่องผมนี่เป็น สื่อกลางกันแล้วกันเนาะนะครับผมถึงความรู้นะครับสิบ่หลายกะกับพ่อมีนะครับพ่อมีให้ความให้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆแก่พี่น้องชาวเครื่องเสียงรักหญ้าพี่น้องที่เรียนใหม่นะครับผมก็ สามารถนะครับโทรเข้ามานะครับสอบถามได้นะครับผมต่อคอร์ดต่อจังไหนนอนะครับต่อ อี คิว ต่อจังไหนนอนะครับผม ต่อเขา mix จังไหนนอ mix ตัวนี้ใส่แบบใดนะครับผมก็สามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ ราคาตัวนี้ครับผมขายอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับพี่น้องครับสภาพบอกเลยว่าสวยกิ๊บพี่น้องครับ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมส่งฟรีนะครับ เก้าพันแปดร้อย บาทครับค่าส่งฟรีนะครับพี่น้องครับพี่น้องสนใจกะ กะติดต่อมาได้นะครับผม เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสินค้ามือสองคุณภาพนะครับจากช่องลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับผม ถ้าใส่บ่ดีนะครับหรือว่าอ่าหลอกลวงในการขายนะครับพี่น้องผมยินดีคืนเงินนะครับทุกบาทเลยนะครับถ้าบอกสภาพไปแบบนี้นะครับเราแอมไปอ่าบ่เป็นคือว่านะครับผมอาจจะหลังไล่เนี่ยอ่าคือเก่าแท้จังซี่นะครับพี่น้องครับบ่พอใจนะครับผมยินดีคืนเงินนะครับตัวใดบ่ดีผมก็สิบอกว่าบ่ดีนะครับพี่น้องครับ อ่านะครับถ้าตัวใดดีนะครับสภาพมือสองแจ่มๆผมก็สิอ่า บอกพี่น้องว่าจังซี่นะครับพี่น้องครับ เอานะครับผมขอฝากไว้ในกันแล้วกันเด้อนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกอีสานพันข้าวเหนียวเฮาแน่กันแล้วกันนะครับ พี่น้องอยากให้ผมรีวิวแอมตัวใดนะครับผมอยากให้ผมแนะนำ power amp ตัวใดนะครับข้อมูลเบื้องต้นตัวใดนะครับก็สามารถแนะนำมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมผู้ใดอยากได้ก็อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกครับ Sae pxm สิบ ครับ